แอบถ่ายพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องครับแอบถ่ายครับแอบถ่าย <laughs> ยายแหลมยายจื้นครับกำลังเฮ็ดคลิปกันพี่น้องครับอืมเฮ็ดคลิปหยังน้อนั่นน้อแนมไปกำลังแอบถ่ายก่อนทางนี้ <laughs> โสเหล่กันสองเฒ่านะครับยายแหลมปะทะยายจื้นกำลังโสเหล่กันนะครับอยู่กระท่อมน้อยอีพ่อแหลมนะครับ ตอนนี้จานร้อยแอบถ่ายครับพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าครับอยู่โดมนะครับพี่น้องครับพ่นแม่ยายน้อยกำลังไปหางัวครับพี่น้องกำลังถ่ายงัวอยู่บนเดี๋ยวจานร้อยสิพายางไปเบิ่งอยู่นะครับงัวมาแล้วมาฮอดเมื่อคืนนี่ตื่นเสียงรถแล่นมาโค้งมาเคียงเพราะว่าผูกไว้ได้ฟังหมอลำเศร้าเลยบัดนี้นะครับพ่นน่ะงัวซาโลเล่ว่าเขาเจ้าเอิ้นนะครับ ยี่ห้อเพิ่นนะครับหรือว่าสายพันธุ์ของเพิ่นนะครับก็สิมีบราห์มันมีมีหยังแหน่นี่ล่ะครับตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าซาโลเล่เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอยู่ครับแม่ยายน้อยเพิ่นถ่ายอยู่นะครับแต่ตอนนี้แอบถ่ายสองเฒ่านี่กำลังโสเหล่กันอยู่ครับนี่แน่นอนแน่นอนครับแนมไปตรงแน่นอนแน่นอน มันคือแน่นอนคือหยังสิบั้งไฟแน่นอนครับผมนะครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำเพิ่นจะข้าวก่อนนะครับไปแอบถ่ายทางหลังเพิ่นนะครับพี่น้อง <laughs> คลิปนี้แอบถ่ายครับแอบถ่ายเนี่ยทางนี้แม่ยายน้อยเบิ่งงัวอยู่เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยู่นะครับว่างัวตัวใหญ่ตัวงามปานใดแต่ว่าตอนนี้มาเอาแอบถ่ายก่อนพี่น้อง
เออเลี้ยงหลอกเลี้ยงไฟเลี้ยงบังไฟ
นี่
เลี้ยงจวดมันถามไม่แหลม
บ่ขี้ลายปานใดเด้
เออเลี้ยงหาอยู่หากินก็บ่กินไว้แล้วพี่น้องคนน้ำพองได้เนี่ยเนาะ
เมื่อวานนี่
เอาคนละคนพ้องนี่เนาะเออพ้องนี่เนาะแถวโน้นตัง
เออห้องนี้ เมื่อวานนี่ปลามันมันสิบมือแล้วเนาะบ่ได้พยายามอีหลงอีหลงล่มแล้วปลาอยู่ในหันมันมันเน่าบัดนี่
เออเออ
สิแม่นบักโลกว่านี่ล่ะ
บุ้ยคือบ่มา
อ้อนอนอ่างรางอยู่
คือบ่มาเฮ็ดปลาแดก
บ่แล้วก็ที่มาหันแล้ว
โอ้ปลาใหญ่ติดตัวลูกวัวนี่
ปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่ห่วย
โอ้ขอว่ามันปลาน้อยละลายตัวเป็นเป็นลูกโอ
มันห่างเด้ดัง้ สิบสองเส้นพุ่นแหม
ปลาตัวปลาตัว
อันอันนี้มัน
อืม
ตายพะนะว้าย
มันยังได้นั่นจอบได้นั่น
<laughs> แอบถ่ายแอบถ่าย
โอ้ยเพราะว่าเป็นไผก็ตกใจมันมาได้ขายโอนคนเอ้ย
แอบถ่ายว่ากันถ่ายรถนี่แอบถ่ายได้นี่
โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ย
คลิปนี้คลิปแอบถ่ายยายแหลมยายจื้นซะเด้อนี่
แอบถ่ายเออเอาขอโทษ
เออเอาเอา
ที่ว่าไปสมมติว่าเขาบ่ทันเห็นกันเนาะ
พอเห็นพอเห็นครับเอาเอาไหมนะห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อัน
โอ้เสียดายปลาจืนเลย
บัดเออบัดนี้ปลาอันเอาทีมเลยบ่บัดนี้
ก็ก็มาทีมแมงวันแมงวันตอมแล้วเนาะเสียมาให้หยัง
มันไปไฟเนาเนาะ
มันหลายมือแล้วมัน
สิบกว่ามือแล้ว
บ่ไฟเน่าแล้วมือไปซุ่นนี่ติมามาใส่ด่างเบิ่งห้วยโลด
ไปก็ว่าว้าย
หัว
มาจากไหนมาจากไหนบาดเนี่ย
บ่ทันเห็นหน่วยแอบถ่าย
ผมว่าท่านเห็นแอบถ่ายอยู่
เออเออ
แต่ว่าป่าเดี๋ยวนี้ขังไว้นี่ยืนบ่
มีปลาคอน้อยสองตัวปน
อ้าวปนตัวเฮาปนปนปน
ถึกถึกถึกรอบละเมื่อวานนี่
อืมจะได้กิน
รอบเป็นสิบมือแล้วเนาะบ่ได้ไปยามเนาะ
โอ้ย ถ้าอยู่หลอกบ่ลมอีกเนาะ
เออข้างในรอบ
คันคันลอกลมนี่ตายอีปลาน่ะ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าเป็ดนี่เนาะเป็ดเทศหรือเป็ดแก้มเขาเนี่ย อ่ากับปลาคอขังใส่กันนี่อันไหนตายก่อนขังลงขังในน้ำนี่
ไหนก่อน ปลาเนี้ยตายก่อน
เอ้าเป็นยังคอปลาคือตายก่อนปลามันอยู่ในน้ำปลาคือสิตายก่อน
เป็ดมันฟูเด้
เอ้าบ่แม่นขังจุ่มดิ
ฮะ
ขังจุ่มลงในน้ำเลยไหม
ทำแบบไหน
ขังใส่ของใส่รอบเขาเนี่ยใส่อันหยังเขานี่บ่เอาบ่เอาขึ้นน้ำสักเที่ยนี่
โอ้ย
อันไหนตายก่อน
ปลาแหละตายก่อน
เอ้าปลาคือสิตายก่อนปลาเป็นสัตว์น้ำไหม
มัน
เป็ดกินปลา
มันอยู่โดนแล้วมันก็ทรมาน
มันมันมันบ่ได้ขึ้นหายใจ
ไม่ขึ้นหายใจ
เอาเป็ดก็บ่ได้ขึ้นหายใจไปยังคือว่าตายฮะนี่
มันฟูได้เป็ด
เอ้าฟูจังได๋ยังว่าจุ่มน้ำลงบ่ให้ขึ้นเลยนะ
ห้วย ทิมโลกนี่ พ่วงรองอะไรเป็ด
บ่แม่นคือจุ่มลงพื้นบ่แม่เอาหยังเอาหยังมัดไว้ไหมบ่ให้มันขึ้นพื้นไหม
โอ้ย โอ้ยมันก็บ่พอหานาทีแล้วเนาะ
เป็ดตายก่อนบ่
โอ้ยเอิ้นสั่งพอมาโลด
แต่ว่าคำตอบที่แรกถือคือปลาตายก่อนผมพิสูจน์เบิ่งแล้ว
อ่า
สาเหตุหยังเป็ดคือบ่ตาย
เออ เออ
มันเอาปากโซนเข้าไปในใต้ปีกมัน มันมีฟองอากาศอยู่หั่น
อื
โอ้หมอนี่สร้างสังเกตเลย
ม
อืมยัดเข้าไปใต้ปีกแล้วมันมันอยู่หันตลอดสิบมือยี่สิบมือเอา
อืมแน่นอน
โอ
โอ้ย
ขึ้นมาป้ลาตายค่ะ
เข้าทาง
โอ้ยเศร้าแอบถ่ายดอกคันเขียววะได้ยินแล้ว
แล้วบัดนี้เป็ดยังยังอยู่คือเก่า
โอ้ หลักวิทยาศาสตร์บ่ครับอ้ายนี่
บ่เป็นหลักวิทยาศาสตร์
ของแท้
ของแท้เด้นี่
โอ้
มันงอปากเขามาก
เออมันงอปากเข้าไปใต้ปีกอากาศลมมันจะอยู่ใต้ปีกมันสิซอยคอยสูดย้อนเอาชีวิตรอดแต่ว่าปลามัน
ติ ผม โอ้
บ่พอสิบนาทีหรือ
อืม
เอ่อยี่สิบนาทีมันจะขึ้นมาหายใจเห็นบ่
ปลาโดนเจอมั้ย
โอ้ครับครับแม่นแม่น
เออบัดนี้มันขึ้นบ่ได้
อ๋อ
ปลาสิตายก้อนเป็ดว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ ผมผมนึกว่าปลาตายก่อนเป็ดย้อนจากว่า เป็ดกินปลาก่อน <laughs> โอ้บ่ได้ขังใส่กัน
บ่บ่ได้ขังใส่กันเด้ ขังของไผของมัน
โอ
ขังย่างไผย่างมัน
้ มันสิเอาอัน ปากมันนี่ส่วน
ยัดเข้าไปใต้ปีก
โอ้ได้ความรู้ใหม่เลยพี่น้องครับ
ว้าวอีหลีเด้พี่น้องนี่
ได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้ใหม่
คือพิสูจน์มาแล้วนี่
อืม
สิบมือ จังไปเบิ่งปลาตายค่า
ตายครับเข้าค่าของ
ตายค่าอันเขาเอิ้นว่ากระยังเนาะซุมื้อนี่เนาะ
ครับ
ขังกระยังขังของวางไว้ใต้น้ำ
อืม
กระย่างกระย่างกระสั่งกระสั่ง
กระซังกระซังกระยั่งกระซัง
กระชังนั่นล่ะ เออแล้วบัดนี้ เป็ดนี่ก็เอาใส่กระชังคือกัน
ครับ
ลงไปไว้ใต้พุ่นน่ะพื้นดินเอาหยังตอกไว้บ่ให้ขึ้นมา
อืม อืม
เออแต่ว่าปลามันตายก่อน
อืม
เพราะว่ามันบ่มีอากาศหายใจบ่ได้ขึ้นมาหายใจ
ครับครับ โอ้เป็นจังซั่นเนาะ
เออ
เอาเอาโซเลกันซั่นน่ะสิไปเบิ่งงัวก่อนสิได้เห็นงัวเห็นงัวมาแล้ว
คนไปเบิ่งมาแล้วพวกนี้หั่น
บ่ผมบ่ทันได้เบิ่งเห็นมื้อคืน
แต่ว่าไผสิกล้าไปง่ายไปกินยาหม่องอื่นน่ะมันคือสิเป็นตาย้านเห็น
<laughs>
อืมอย่ามันต่ำ
ญาติมันแล่นขึ้นมาขึ้นนี่ว่า
ออกข่าวอยู่นั่นเห็นบ่
เขาไปไหวแล้ว
เป็นจังไดบ่
พูดแล้วพูดแล้ว
คุณล่ะแม่นบ่เอา
คุณละบอก ง่ายที่ละบัดนี้มึงเบิ่งที่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลองเดี๋ยวผมจะลองย้ายมาทางพี่เบิ่ง
เออแต่ร้อยเจ้าง่ายมาพี่เด้อเพราะว่าตรงนั้นมันมีไม้อหย่างเดียวมันของ
ทางหญ้านี่ ครับ แม่นแม่นครับ
แต่ว่าก็ดีดอกงัวบ่ได้สนเข้า
อย่าเอามาเดินบ้านคอยเด้อมันสิขี่ใส่เดินบ้าน
แน่อีแม่บ่ให้เอามาซ้ำบัดนี้
เอากินยาแล้วตัวเลย
เออพูดละพูดพูดละ
เออ
พูดไหมแม่พูดไหม
มองหลายๆ
แต่ว่ามันสิย้ายไปจังได๋จะได้บัดนี้ของใหม่เลย
เขาแก่จากรักเก่าแล้วไปผูกกันนั่นกินยาแล้วกินยาแล้ว
เออกินอยู่แต่ว่ามันมีไม้มีไหลอยู่หั่นมันไปของ
แม่นแม่นกินแล้ว
แต่ว่า
คือทั้งหลังครัวทั้งนี้ก็บ่ได้อีกเนาะแคบ
อืม อ๋อ
มันก็มีเท่านั้นในบนเหมาะ
บ่โดนดอกพี่น้องอีกสองสามมื้อก็เพิ่นก็ได้แล้ว
เพิ่นเสียไปแล้ว
เพิ่นสิเอาไปแล้วก็
ผู้เจ้าของผู้โชคดีผู้โชคดี
เนี่ยเพิ่นบ่ไป
ฮะ
ผู้โชคดี
เขาสิให้ฉันเลี้ยงอยู่นี่
แม
เขาสิยก่ให้ฉัน
บัด
เพิ่นคือว่าอันผู้ใด
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ไกลผู้เพิ่นอยู่ไกล
โอ้ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นได้
โอ้
เออ
เพิ่นก็เลยว่าให้แม่นุ่ยเลี้ยงอยู่นี่
โอ้เจ้าน้อยเกี่ยวเขาออกกันเลยลงให้หน้าแล้วเนาะ
อุ้ยเจ้าได้เครื่องเลี้ยงลิงเลี้ยงงัวบาด
ไว้
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว
มีเวลาว่างบ่เนาะต้องเฮ็ดกับข้าว
อ่า
เออยามมื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวเอางัวออกลามสวยมาเอาป้อนข้าวลิงบาด
โอ้ยเนาะ
ข้อยบ่อยากเว้า
โอ้ยก็สิยากไปหนาแท้
ยากไปนาเจ้าจะหาแนวยากใส่เจ้าของ ให้ผู้อื่นลด
เอ้ยเนาะ
เออบ่พื้นงัว
เอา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 
อย่าเอามายุ่งมายากจักหน่อยก็ว่าเอาไปกินน้ำจักหน่อยเอาเข้าห่ม
เบิ่ง สิไป ให้เพิ่นสัวกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
หาหญ้าอยู่หั่น ฮอดยามนี่มันบ่ได้ว่าแล้วเด็กน้อยเกี่ยวเขากับบ่อึดหม่องลามแต่ว่าตกยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาหม่องสิลามก็บ่มีเด้เนาะ
อืม
เออเบิดโควิดบัดนี้ไปล่ำบัดนี้ว่า
เออเบิดโควิดก็ไปลำบัดนี้
อ่า งัวงัวจังจอยจังแมวขี้รักในบัดนี้
เออเออบัดนี้งัวอันงัวเอางัวที่เพิ่นให้มานั่นผัดสิว่าได้บัดนี้แน่เอาให้แล้วคือบ่เลี้ยงได้บัดนี้
เออ เออ
ผัดสิไปขายแน่จังสั่นมันบ่แม่นเลี้ยงก็คือเลี้ยงออกแม่แพร่ลูก
อืม
โอ้มันธรรมดาเด้ออยู่บ้านเขาเจ้าซื้อแค่ตัวเดียว
มีหมองตาก
อืม
ภายในห้าปี
อยู่
มีงัวเป็นสิบ
อืม
ห้าลำตัวมันออกมานี่เป็น
นี่
อ่าปีละสองตัวก็มี
หัวปีท้ายปี
นั่นแล้ว
ครับ นี่เราของผมนี่ซื้อไว้ตัวนึงอยู่บ้านนะจักสิเป็นจังไดจังวะ งัวแม่สาวจักยามใดจะได้ลูกสนก
สิเป็นงัวหรือเป็นหยังติ
มันเขาย่างเลย
ยากว่ะ มันก็ปิ้งกินหรืออะไรบ่โอ้ยครับอะไรบ่เป็นปลาคอน้อยอะไรกันนี่
ย่างแซ่บเลยบอกเขาเลย
เอาโสเลกันบ่เนาะหัวมวนยามมื้อเช้าพี่น้องครับพ่อแหลมอัน ไอ้จื้นแล้วก็แม่นุ้ยนะครับตอนนี้จันร้อยสิไปเบิ่งงัวก่อนได้ยินเพิ่นว่า
บ่ได้ขี่พอสองมือเราจะไปอย่างนี้จะกลับรถ
ได้ยินเพิ่นว่ามันสิของใหม่ว่าซั่นมาเบิ่งก่อนนะครับเมื่อคืนมันตกใจ นะครับก็เลยบ่ทันกล้าถ่ายนำเพิ่นนะครับงัวลงจากรถมาป๊าดเมื่อคืนเพิ่นพากันเจ้า เขาเจ้าพากันอันถ่าย งัวเมื่อคืนนี่นะครับปื๊ดว่า งัวเสือกคือสั่นแต่ละพอ นี่ครับ ซาโลเล่ซาโลเล่ อีน้ำโชคว่าซื้อเพิ่น หรืออีบุญรอด มีสองซื้ออยู่บ่น้ำโชคหรือบุญรอดมาในลงมา น้ำโชคบุญรอด หิวหยาว่าจากมาในลงมา มาลงมามานี่เร็ว สิได้แก้ไปทางไหนลูกพี่ เอาไปล่ามใส่ในงัวเฮาเนี่ย ปามนาดก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย มันกินยาอย่างนั้นมันสิของมันเบิดแล้วนี่ตั้งแต่เมื่อคืนแหมเพราะว่าสิย้ายไปได้นี่นี่โตนศาสตร์มันว่าท่านได้กินอันสุดยาแล้วเนี่ยมันสิตกน้องแล้วนี่อีบุญรอดมันนี่ลูกมาเดี๋ยวขออนุญาตแก้ก่อนบัดนี้พี่น้องน้ำเขาให้ดูเบิดขึ้นมันยาเบิดแล้วนี่มาลูกพี่มาจูงกันแน่เนี่ยเร็วๆเจ้าของงัวนั่นเขาได้ยินว่าป้าอำนาจสิได้ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเอื้อนงัวมันเอื้อนหมาเดี๋ยวอันนี้เด้อมันสิตกใจเด้อโอ้ยบางทีน่ะมันสั่นจนว่าเสือกจนแข็งเบิดเลยตีนเคียงแห้งบ่ได้มันตกใจคือจังเมื่อคืนนี่แต่ผมสิลามไปทางพุ่นก่อน
มันย้านเนาะก็ธรรมดานั่นล่ะ
แม่นคนมันหลายเด้เมื่อคืนนี่ผู้ใดก็หยุมใส่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะโอ้ยงัวมาแล้วงัวมาแล้วว่าซั่นแล่นใส่คือจังเด็กน้อยเห็นรถไอติมนี่เว้ย
ของเด็กน้อยตัวนี้เป็นสายมันเนาะ
ซาโลเล่เว้ยมา
แต่มันคนซ้ำบักโน่นนี่ปะ
มาลูกมามามาพี่มาพี่มามามาน้ำโชคมาจักน้ำโชคจักบุญรอดจักสิตั้งซื้อได้เพิ่นล่ะนี่มาลูกมาพี่มาพี่อยู่จะอยู่หม่องเก่าแล้วมันสิของมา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 พี่มาพี่มากินยาพี่เร็วๆงัวยังตกใจงัวบ่ได้สนเข้าพี่น้องมันผูกข้อเอามันบ่ชินไหมมันบ่ชินกับการดึงไหมบ่งัวบ่เคยดึงอ่ะนะงัวมันเคยปล่อยแหมมามามาเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนพี่น้องครับเอาคันบ่ไปก็เอานี่ล่ะมีหญ้าหลายเติบอยู่ดอกมองนี่น้องบุญรอดใครก็อยู่หันอยู่ดอกอยู่หันมันใหม่มันหลายนี่นะครับหญ้าก็พอมีกินอยู่ครับเนี่ยหญ้าตีนกับแก่หญ้าหยังน้ำมันนี่นะครับเพิ่นมากินทั้งพี่อยู่หันเหียนแล้วนะครับหญ้ามากินทั้งพี่ได้ลูกเด้อเออดึงไปบ่ค่อยไปพี่น้องครับเนื่องจากว่าเพิ่นยังบ่มีเข้านะครับงัวผูกข้อเอาเนี่ยหญ้าหลายอยู่ดอกครับเนี่ยให้เพิ่นกินอยู่นี่ละสวยจังหน่อยก็ตักน้ำขึ้นมาให้กินบาดเนี่ยเอาอยู่นี่สักคนได้อลูกดึงมากกับบ่มาซ้ำงัวก็ดีเอาซ้ำนั่นละสวยจังหน่อยก็เสียมาทั้งพี่ปุ่นทั้งปุ่นแน่นะครับแต่ว่าทางนี้ก็สร้างประเทศงานก็เลยบ่กล้าเอามานะครับเรียบร้อยเรียบร้อย
ที่มันให้เป็นเป็นลูก
ก็ใส่กระเกี่ยวหญ้าอยู่ในไปให้เอานะครับนี่หญ้าก็มีอยู่ครับนี่
เดี๋ยวนี้มันให้เป็นบาท
เกี่ยวหญ้าค้อมเอา
บอกราคาเงิน
เอาโอเคเช้านี้คลิปนี้เอาสำเร็จแล้วพี่น้องนะครับแท่งคิวหลายๆแท่งคิวหลายๆง่ายงัวแล้ว
โอ้ยโหลดได้แล้วบาทโอ้ย พอไปเปลี่ยนเน็ตใหม่แค่แน่ละบาทนี่
จ้าจ้าโอ้ใส่เน็ตไหม
เออเดือนละสี่ร้อย
ฮะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุมสุขคนพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับมืออื่นมือฮื้อ
ซ้ำกัน ซ้ำกันกับอันนั้นไหมซ้ำกันกับอัน
สองมือนะครับร้อยสี่สิบเก้าบาทครับทักมาแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อาทิตย์ละหนึ่งร้อย ซ้ำกันเนาะ
นะครับจองบัตรจองตั๋วก็ได้แล้วนะครับซื้อเลยพี่น้องซื้อเลยนะครับ
หากินนี้ป่ะนี่
หอดมือแล้วนะครับงัวก็เห็นเป็นโตแล้วโยงโยงแล้ว
ผมเพิ่ม แต่ว่าเดือนนี้ผมต้องได้ใส่ของเก่ามาอีก
นะครับ ทองก็มาแล้วเงินสดก็มาแล้วนะครับ
สิอยู่ประมาณ
นะ ไปบ่ท่านได้ครับเอาเลยพี่น้องเอาเลยนะครับเหมามาเลยก็ได้นะครับบัตร ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทขันเหมายี่สิบบัตรตกราคาบัตรใบละร้อยนะครับพี่น้องครับนะทักไปที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเฟซ บอสโจนะครับยมนินทร์นามวงศาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาจังไดทักทายหากันพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมื้อเช้าครับ